สวัสดีครับ มาอยู่ในช่วงอากูพานอนนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ Pai My Guest นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเดิน เข้าทาง ห้องพักนะครับผมก็จะมีห้องพักเรียงรายกันไปเลย นี่ครับเรียงไปตามทางเดิน แต่ว่าตอนนี้มืดแล้วนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง ก็เดี๋ยวผม โชว์ห้องพักให้ดูก่อนว่า รีวิวห้องพักให้ดูนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนอันนี้ก็จะเป็นห้องพักของผมนะครับ จะเป็นห้องที่2เลยถัดจาก reception นะครับผม เดินเข้ามา เดินตามมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ชานพักหน้าบ้านนะครับผม เป็นเหมือน ระเบียงก็จะมี มานั่ง ที่นั่งให้นั่งนะครับหน้าบ้าน แล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็นประตูกระจก ใช้กุญแจล็อกนะครับผม เป็นประตูกระจกแล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วย มุ้งลวดนี้ก็สามารถปิดได้ใช้ อากาศด้านนอกได้นะครับ เพราะว่าอากาศ เย็นสบายเลย ประมาณ 21 องศา ที่ปายตอนนี้นะครับเราเข้ามาด้านในกัน เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ในส่วนของ ที่แต่งหน้านะครับ มีเก้าอี้สตูลถังขยะ แล้วก็ ผ้ากระดาษเช็ดหน้านะครับผม แล้วก็มี สวิตช์ไฟ จะเป็นกระจก บานใหญ่แล้วก็มีไฟ ที่ บนกระจกด้วย ส่วนอันนี้เป็น ไดร์เป่าผมนะครับ ก็ของ Philips 1,200 วัตต์นะครับ มีให้ อันนี้ก็จะเป็นมีสวิตช์ระเบียงด้วยนะครับ ที่นี่เขาใช้เป็น ไฟระบบ คีย์การ์ดนะครับผม ก็คือถ้าเกิดดึงคีย์การ์ดตัวเนี้ย ไฟก็จะตัดหมดเลย ยกเว้นไฟที่ระเบียงถ้าเกิดเราเปิดไว้นะครับ ไฟที่ระเบียงหน้าประตู มันก็จะไม่ได้ดับ แล้วก็อันนี้เป็นรีโมทแอร์ แล้วก็อันนี้เป็น ไฟพัดลม แล้วก็ที่เปิดพัดลมนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าผมเปิดไม่เป็นไม่รู้ มันเปิดแล้วมันไม่ติด นี่พัดลมก็น่ารักอยู่ครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าได้ใช้ เพราะว่าอากาศก็ เย็นสบายอยู่แล้ว นี่ผมเปิดไม่ได้ ต่อมานะครับเป็น ทีวีมีกล่องทีวีให้นะครับ แล้วก็ มีแก้วน้ำ น้ำ2ขวด มีกาต้มน้ำนะครับ แล้วก็รีโมททีวีกับรีโมทกล่องทีวีนะครับ แล้วก็ด้านล่างของชั้น <coughs> วางของเนี่ย ก็จะเป็นตู้เย็นขนาดเล็ก1ใบ 1ตู้นะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยก็สามารถวางของได้นะครับ มีผ้าเช็ดเท้าให้2ผืน พื้นนี่ก็จะเป็นพื้น น่าจะเป็นพื้นกระเบื้องอะพื้นแนวกระเบื้อง เพราะว่า เจ็บแล้วมันก็จะเย็นๆเท้าหน่อยหนึ่งนะครับ น่าจะไม่มี slipper ให้ด้วย แต่ก็ไม่ถึงกับเย็นเย็นมาก ก็ใส่ถุงเท้าหรือว่าใส่รองเท้าแตะ ได้นะครับ ส่วนตัวปลั๊กเนี่ยใต้ ที่แต่งหน้านะครับ ก็จะเป็นปลั๊กแบบ2รู2ขานะครับ ไม่ได้เป็นปลั๊กแบบ3ขา อันนี้เป็นลักษณะของเตียง เตียงน่าจะ6ฟุตหรือ7ฟุตนะครับ ผมก็ใหญ่ พอสมควรเลย นะครับ แล้วก็จะมี ผ้าเช็ดตัววางไว้ก็จะเป็น ผ้าเช็ดหัวนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดหัว2ผืน ผ้าเช็ดตัว2ผืนนะครับ แล้วก็นี้เป็นผ้าตกแต่งอันนี้เป็นหมอนอิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหมอนกันว่าเป็นยังไง หมอนก็ เป็นแบบ นุ่มๆแน่นๆนะครับ แล้วก็ ความสูงก็ประมาณกลางๆครับ ไม่สูงไม่เตี้ยเกินไป นะครับ น่าจะนอนโอเคอยู่ แล้วก็ ตัวเตียงเนี่ย ผมลองนั่งดูก่อน เตียงจะเป็นแบบนุ่มนะครับ ค่อนข้างนุ่มเลย ผมกดให้ดู นี่ครับ มีความนุ่ม นุ่มแล้วก็แน่นๆหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็แอร์จะเป็นแอร์ใหม่นะครับ แอร์จะอยู่หัวเตียง แอร์ดูใหม่ครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำแอร์หยดหรืออะไร แล้วก็อันนี้ในส่วนของข้างเตียงเนี่ย ก็จะมี โคมไฟหัวเตียงให้นะครับสำหรับไว้อ่านหนังสือ มีลิ้นชักเก็บของนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่เลย ข้างบนก็จะเป็นตู้เปล่านะครับ เอาไว้เก็บของได้แต่ว่าไม่น่าได้ใช้อะไร มาดูตู้เสื้อผ้าด้านใน เปิดมาก็จะเป็นไม้แขวนเสื้อ 6 อันนะครับ มีราวแขวนแล้วก็จะมี ตู้เซฟขนาดเล็กให้ด้วย แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็น ผ้านวมเสริมมั้งครับ แต่ก็ไม่น่าได้ใช้อะไร อันนี้ก็เป็นลิ้นชัก ก็ประมาณนี้ครับตู้เสื้อผ้า โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในส่วนของห้องน้ำกัน นี่นะครับ ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า โถส้วมนะครับ ถังขยะแล้วก็ทิชชู่ นะครับ ส่วนตรงอ่างล้างหน้าเนี่ยก็จะมีกระจกนะครับ แล้วก็จะเป็นสบู่ แบบกดนะครับ มีทิชชู่ให้อีก1ม้วน แล้วก็นี่เป็นเซต แปรงสีฟันนะครับ ชุดแปรงสีฟัน มี cotton bud ให้นะครับ แล้วก็ shower cap ใส่ไว้ในนี้ ตัวห้องน้ำเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับโอ้ นี่ครับ พื้นที่สเปซตรงบริเวณ อ่างล้างหน้ากับโถส้วมเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะมีไฟดวงเดียวก็จะไม่ได้สว่างมากเท่าไหร่ นะครับส่วนของโซนอาบน้ำก็ใหญ่อยู่ครับ จะเป็นราวตากผ้า ที่แขวนผ้านะครับแล้วก็ ชั้นวาง สบู่แชมพู แล้วก็มีรูระบายอากาศ พัดลมระบายอากาศแล้วก็เป็นช่องแสงนะครับจากภายนอกส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตู้กดจะเป็น Herbal Shampoo แล้วก็ Healthy Soap นะครับ เป็นสบู่กับแชมพูอันนี้เรามาดูน้ำกันว่าเป็นยังไง ผมเปิดน้ำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นฝักบัวแบบ น้ำนุ่มนะครับแล้วก็ความแรงเนี่ยก็ใช้ได้เลยแรงดีทีเดียวนะครับ ลองดูได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปิดดูตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับว่าน้ำมันจะ drop ลงไปเยอะไหม น้ำร้อนเร็วไหมนะครับ ความแรงไม่ได้ drop นะครับผมเดี๋ยวดูว่าน้ำร้อนเร็วหรือเปล่า น้ำอุ่นเร็วอยู่ครับ แล้วก็น้ำแรงด้วยน้ำไม่ได้ drop เลย แรงระดับนี้เลยนะครับ ก็อาบน้ำได้ สบายใจอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง ว่าน้ำเบาแล้วเดี๋ยวจะหนาว นะครับน้ำแรงดีเลย แล้วเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับ นี่อันนี้เป็นก็จะมีช่องหน้าต่างข้างเตียงด้วยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าทางออก อันนี้เป็นไฟในห้องก็เป็นห้องสีขาวนะครับแล้วก็มีไฟดาวไลท์4ดวง แล้วก็จะมีไฟตรง กระจก โต๊ะแต่งหน้าอีกหนึ่งดวงเป็นหลอดยาวนะครับผมก็ ทำให้ห้องสว่างทั้งห้องสว่างอยู่ครับแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยมีดวงเดียวก็จะเป็นแบบ mood and tone แบบ ไม่ได้สว่างมากนะครับ ส่วนประตูนี้ จะเป็นประตูที่ออกระเบียงด้านหลังนะครับ จะมีที่นั่ง ด้านหลังด้วย เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นี่ครับเป็นระเบียง ก็ถ้าเกิด มาก็มาดื่มมากินดื่มหรือว่ามานั่งชิลๆด้านหลังระเบียงได้ มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้2ตัวนะครับ แล้วก็มีราวตากผ้าให้ด้วย อยู่ภายใต้หลังคานะครับผมระเบียงนี้ แล้วก็ จะไม่เห็นวิวนะครับจะเป็นแบบต้นไม้ล้อมเลย ล้อมรอบเลยครับ อันนี้ ก็เป็นด้านหลัง ประมาณนี้ครับ ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้วมืดแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้มีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวผมจะ พาเดินดู นะครับ ว่าส่วนกลางของที่นี่เป็นยังไง ที่จอดรถเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เขาจะมีสวนด้วย อันนี้ผมจองมาในราคา699 นะครับ จองผ่านแอปเป๋าตังโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 1,165 บาท แต่ว่าใช้แอปเป๋าตังก็ลดลงไป เราเที่ยวด้วยกันก็เหลือ 699 แต่ว่าราคานี้ไม่ได้รวมอาหารเช้านะครับ ผมเลือกแบบไม่ได้รวมอาหารเช้า เพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้จะขึ้นไปดูทะเลหมอก น่าจะไม่ได้ทานอาหารเช้า ก็เดี๋ยวไปหาทานเอา เองแทนนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับห้องพักที่ Pai My Guest นะครับ ให้ดูรอบๆห้องอีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ครับผม และเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมลอง รีวิวตัวส่วนกลางของรีสอร์ทให้นะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม จริงๆก็ ผมตื่นนานแล้วนะครับ ตอนนี้ตอน 10 โมงแล้ว นี่ครับ 10 โมง ตอนนี้ผมอยู่ที่ รีสอร์ทนะครับ Pai My Guest นะครับ 10 โมง อากาศอุณหภูมิ 24 องศาครับ เย็นสบาย ไม่หนาวเกินไปนะครับ ผมเพิ่งไป ที่ยุนไหลทะเลหมอกมาครับ เดินทางจากที่นี่ไปประมาณ 10 กว่านาทีเท่านั้น ก็ ไปได้ตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง 7 โมงอะไรเงี้ยครับ ก็ดูทะเลหมอกได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวส่วนกลางของรีสอร์ทให้ดูกันอีกนะครับว่า ส่วนกลางรีสอร์ทมีอะไรบ้าง ก็เมื่อคืนก็นอนหลับสบายดีนะครับผม จะมีก็ ของที่นี่เนี่ยเขามี ปลั๊กให้น้อยไปนิดนึงครับที่ผมว่า ก็เพราะปลั๊กเขามีแค่2รูตรงที่แต่งหน้านะครับ มีแค่2รูแล้วก็ จะเป็นปลั๊ก2ขาด้วย ถ้าเกิดใครต้องการชาร์จแบตหรือว่ามีอุปกรณ์เยอะเนี่ย อาจจะต้องเตรียมปลั๊ก3ตามา ส่วนฝักบัวเขาเนี่ยน้ำแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดน้ำแรงสุดๆเนี่ย เครื่องทำน้ำอุ่นบางทีมันจะเป็นแค่น้ำอุ่นแบบอ่อนๆนะครับ ก็ต้องเปิดน้ำระดับกลางหรือเบาลงหน่อย น้ำมันก็จะร้อนขึ้นนะครับ อีกเรื่องนึงก็สายชำระก็น้ำแรงเหมือนกันครับ แต่ว่าสามารถปรับตรงหัววาล์วได้ให้เป็นแบบระดับที่เรา พอดีพอดีครับระดับที่เราต้องการ อันนี้ผมเดินเข้ามาในสวนแล้วนะครับ เรามาดูส่วนกลางของ Pai My Guest Resort กัน เขาก็จะเป็นสวนล้อมรอบกับสระว่ายน้ำนะครับ นี่สระว่ายน้ำของเขา ตรงสระว่ายน้ำที่เขาก็จะมีบ่อด้วย บ่อล้อมรอบสวนล้อมรอบสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปให้ดู สระว่ายน้ำที่เขาจะปิดตอน ทุ่มหนึ่งถึง3ถึง9โมงเช้านะครับ ก็หลังจาก9โมงเช้าก็สามารถใช้สระว่ายน้ำได้ ก็เป็นสระ ขนาดกลางนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ พอว่ายได้อยู่ครับ นี่จะเป็นน้ำสีเขียว แล้วก็มีซันเบดให้6ตัวนะครับ ผมเดินไปรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก หน้าสระเลยนะครับ สระก็จะมี ทำน้ำตกไปให้2จุดด้วย แล้วก็จะมีโซนสระเด็กที่วินอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ สระที่ตรงนี้จะไม่มีขอบนะครับ จะเป็นแบบน้ำไหลลงไปที่บ่อเลย นี่เดี๋ยวผมให้ดู รอบๆนะครับ ก็จะมี ห้องพักเนี่ยเป็นหลังๆ อยู่บริเวณรอบๆพื้นที่นะครับ ผมพาเดิน ทางเดินรอบรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีชานชาลา ให้นั่งพักนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ มีต้นไม้ บังแดดให้ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้เป็นทางเดินหลักนะครับผม แล้วก็จะมี ทางแยกออกไปตาม บ้านเป็นหลังๆไปนะครับ ตอนนี้ 10 โมงแล้วก็คนเช็คเอาท์ไป น่าจะเยอะอยู่ครับ สวัสดีครับ ถือว่าใกล้ตลาด ถนนคนเดินเนี่ยนะครับ แล้วก็ใกล้ตัวหยุนไหลบ้านสันติชน เดินทางสบายสะดวกครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านพักรอบๆ แล้วก็เป็นสวนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเลย มีหลายหลังอยู่ครับ เท่าที่ผมสังเกตตรงนี้ก็น่าจะ10 กว่าหลังครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของ ที่จอดรถกัน ด้านหน้า โรงแรมนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปทางนี้ก่อนดีกว่า รู้สึกว่าจะมี นี่ครับเป็นห้อง หมายเลข124ถึง126จะเดินลงไปข้างล่างนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่า เป็นยังไงมันเป็นทางลงไปด้านล่างอย่างนี้เลย ดูว่าบ้าน ด้านล่างจะต่างจากข้างบนไหมนะครับ อ๋อ ก็เป็นบ้านพักแบบนี้นะครับ ที่จอดรถจะมี ด้านบนที่ผมเดินลงมานะครับ แล้วก็มีด้านล่างด้วย เดี๋ยวเรา เดินจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า นี่ครับเป็นโซนจอดรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน reception โซนที่นั่งทานอาหารได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดด้านบนนะครับ จอดได้ประมาณ 6 คัน แล้วก็จะมีจอดแถวนี้ได้อีก1คัน ประมาณ 7 คันนะครับ ด้านบน ส่วนพื้นที่ด้านข้างเนี่ยจะเป็น ทุ่งนานะครับ กว้างๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างว่าจอดรถได้กี่คัน มีบริการจักรยานด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ ด้านล่างก็จอดได้ 2-3 คันครับ จริงๆเมื่อกี้ผมก็น่าจะเดินอ้อมมาจากข้างหลังได้ แต่ไม่ชัวร์เลยเดินกลับทางเดิมดีกว่า น่าจะทะลุออกมากันตรงนี้ เดินอ้อมมาได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่เก็บของ น่าจะเป็นบ้านพัก ด้วยครับ บ้านพักของที่รีสอร์ท ของพนักงานนะครับ ข้างหลังเขาก็เป็น เครื่องซักผ้าเอาไว้ซัก ผ้านวม ผ้าเช็ดเท้านะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ทางเข้ามาเนี่ย ก็ ดูเป็นไฮไลท์ได้อย่างหนึ่งครับ มันจะมีต้นไม้แนวต้นสนนะครับ เป็นทางยาวเลย ยาวมาจากถนนด้านหน้าเลยนะครับ นี่เราพาไปดูกัน นี่ครับ สวยเลย เป็นถนนขนาบ เป็นต้นไม้ขนาบถนนนะครับ สองข้างทางยาวไปเลยครับ ก็เวลาขับรถสวนเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันจะมีที่หลบอยู่ประมาณ 3-4 จุด แต่ว่าตั้งแต่ผมขับมาประมาณ 3 เที่ยว ก็ยังไม่เคยเจอรถสวนกันนะครับ ถ้าเกิดสวนอาจจะต้องถอยแบบหลบด้านข้างก่อน นี่ครับประมาณนี้ เป็นถนนแล้วก็มีต้นไม้ขนาดสองข้างนะครับ แล้วก็ จะเป็นวิวนากับภูเขาด้วย เดี๋ยวให้ดูวิวนากัน นี่ครับ นากับภูเขา ส่วนที่ผมไปดูทะเลหมอกก็สวยมากนะครับ ที่หยุนไหลก็ เดี๋ยวยังไงน่าจะแยกคลิปกัน เพราะว่าที่นั่นก็ อาหารอร่อยด้วย อันนี้ผมจองมาแบบไม่ได้รวมอาหารเช้า ผมก็ไปกินอาหาร ที่หยุนไหลนะครับ ก็ มี หมี่ยูนาน มีข้าวต้มหมูนะครับ มีหมั่นโถทอดหมั่นโถนึ่ง ก็ ลองดูได้ครับ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับส่วนกลางของ Pai My Guest Resort ที่นี่เนี่ย เดี๋ยวเราดู เช็ค Google Map ให้นะครับ อากูตัวจริงมาละ นี่ครับ Pai My Guest Resort ได้ 4.5 ดาวนะครับ 162 รีวิว ราคาที่โชว์เนี่ยประมาณ 775 บาท นะครับ มี Agoda TripAdvisor นะ TripAdvisor นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมไปเก็บของเช็คเอาท์ก่อนแล้วเดี๋ยว ไปเที่ยวกันต่อครับ บ๊ายบายครับตอนนี้เรากำลังออกจาก Pai My Guest Resort นะครับ เดี๋ยวลากันไปด้วย วิว ต้น ไม่รู้ต้นอะไรต้นคล้ายๆต้นสน ขนาบถนนนะครับ ทางเข้าทางออกจะเป็น ต้นไม้ขนาบของข้างทางยาวไปตลอดแนวเลย ไปครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ใหม่ ฝากติดตามด้วยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดตับตะไคร้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
Kick.